มาดูคคหชาวเน็ตหลังลือ มาร์กี้หลุดโผโบเสียบแทน ลงปฏิทินช่องสามค่ะ คลีบอร์ดไฟลุกค่ะ ชาวเน็ตถกปมอักษรย่อพระนางตัวท็อป หลุดปฏิทินช่องสาม หลังมากกี้ราศีและบอมธนินโดนชี้เป้า แถมยังแห่เดารายชื่อคนที่มาเสียบแทนว่า ต้องเป็นหนุ่มพีชพัชระและโบเมลดาแน่นอน เล่นเอากระทู้หนึ่งในเว็บดังของพันทิป ดอทคอม มีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์กันหลากหลายเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในเคสของมากกี้และโบ เรียกได้ว่าร้อนฉ่ามากสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ที่เราได้นำมาฝากวันนี้ก็อย่างเช่น มากกี้เขาไม่ได้เล่นละครนานแล้ว ไม่ได้ถ่ายก็ไม่แปลกนี่ เผลอๆนางอิสระแล้ว นี่แฟนคลับก็งงนะ จะจงเกียรติจงชังอะไรขนาดนั้น เก่าไปใหม่มามันแปลกตรงไหน นี่ไปไปมามาอยากเชียร์ให้นางดังๆไปเลย สะใจดี ป่าตรงไหนเนี่ย นางก็เซ็นช่องแล้วก็เป็นสังกัดช่องสามปะ เอามาแทนกี้จริงก็ดูเหมาะดีนะ มากกี้ห่างหายไปนานแล้ว สอง บางก็บอกว่าไม่รู้นะ ถ้าจะเอามากกี้ลงจากตัวท็อปแล้วเอาโบขึ้นมาแทนก็คือช่องต้องเตรียมตัวโดนด่าแล้วแหละคือถ้าจะบอกว่าเพราะว่ากี้มีครอบครัว ทำไมคอน ห้าสิบ ปีเมื่อช่วงต้นปีกี้ยังได้โปรโมทอยู่เลย แล้วอยู่ๆมาตัดออกกระทันหันแบบนี้เนี่ยนะ ความดังยังไงมากกี้ก็ยังดังกว่าโบอยู่แล้ว แฟนคลับช่องก็รู้จักผูกพันกับกี้มากกว่าด้วย ส่วนตัวคือรักเซตตัวท็อปปัจจุบันมาก คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเป็น power ทีจนดังจากสี่หัวใจ คุณชาย ถ้าใครหายไปคงหายใจเลยอะแล้วถึงยังไงคนที่มาแทนก็ไม่ควรเป็นโบอะเพราะว่าเพิ่งย้ายมาด้วย story กับช่องก็ยังไม่มีเลย ถ้าจะเอามาแบบเอาเก้าสุพัฒน์ไม่ดีกว่าหรอ อยู่กับช่องมานานมาก มีชื่อเสียงกว่าด้วย เก้านี่รอมาหลายปีแล้วนะ คือยังไม่ได้ขึ้นตัวท็อปสักทีเลย งงมาก แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อีกหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเลยล่ะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อย่างไรก็ตามกระแสข่าวดังกล่าวยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นล่ะค่ะ ข้อมูลในส่วนของความจริงจะมีมากน้อยขนาดไหนคงต้องรอเจ้าตัว หรือว่าทางช่องสามมายืนยันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะ